สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับคุณพ่ออีกแล้วนะครับผมก็จากคลิปที่แล้วที่เราทำอุปกรณ์ออกกำลังกายกันนะครับ ในคลิปนี้คุณพ่อผมมี Version สอง ขึ้นมา ซึ่งเล็กลงแล้วก็ทำง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่ท้ายคลิปคุณพ่อก็จะบอกผลของการออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้มา หนึ่ง เดือนเป็นยังไงบ้างนะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
รูปแบบใหม่ที่ทำออกมาก็คือรูปลักษณะเช่นนี้ ซึ่งเปรียบเทียบดูแล้วก็นับว่ากระทัดรัดกว่ากันเยอะ แล้วก็ดูดีนะฮะ นี่เรียกว่าเหล็กตัวถังนะฮะ เหล็กตัวถังเนี่ย เราก็ทำมาจากเหล็กกองหนึ่งนิ้วคูณสองนิ้ว จะเป็นเหล็กแบบชุบกาวไนหรือไม่ชุบกาวไนก็ได้ หรือว่าเศษเหล็กที่มีก็ได้ มาตัดเป็นท่อนๆ หน้ากว้างสองเซน ตัดออกมาแล้วมันจะมีโคม เราต้องใช้ตะไบมาตะไบ หลังจากตัดแล้วเราก็มาเจาะรู เจาะรูสามรู เจาะรูเนี่ยเราก็ต้องใช้สว่านแปดมิลนะฮะ หลังจากเจาะรูสามรูแล้วเนี่ย เราก็ มาตัดที่รูอยู่ด้านข้างเนี่ยตัดออก มันก็จะเป็นรูปอย่างนี้ เราต้องมีแหวนกันเชือก เพราะว่าเคยทำอันนึงแล้วไม่ใส่แหวนกันเชือก ปรากฏว่าชักไปชักมาแล้วเชือกขาด เนื่องจากเชือกเสียดสีกับตัวถัง แหวน พี วี ซี เนี่ยได้จากเศษท่อ ซึ่งมีความหนาประมาณสองมิล ตัดมาแล้วก็เราก็มาแผ่แบน โดยเอาไปลนไฟแล้วก็หาของทับ พอมันเย็นแล้วมันก็จะคงตัวแบนๆ แล้วก็เอามาวาดแล้วก็ตัดออกมาทำเป็นรูปอย่างนี้เจาะรูตรงกลาง มันก็จะได้แหวนนะฮะ พอแหวนเนี่ยเราตัดไว้ อยู่ที่สี่เซนครับ ความหนาของแหวนสองมิล อย่างต่อไปก็คือ น็อต น็อตขนาดแปดมิล ยาวสามเซนครึ่ง ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมียตัวหนึ่ง ลูกปืนเนี่ยที่ครั้งที่แล้วพูดแล้วว่า มาจากร้านใด ซึ่งเป็นลูกปืนเก่าเสียแล้ว อันเนี้ยมันไม่มีต้นทุน ลูกปืนเนี่ยคงไม่จำกัดขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าลูกปืนเนี่ยรูในก็อยู่ในประมาณเซนหนึ่ง ซึ่งเราก็ร้อยน็อตแปดมิลได้สบาย สำหรับด้านนอกเนี่ยเราก็อย่าให้เกินจากแหวนที่เราตัดไว้ก็แล้วกัน ประกอบก็คือเอาเชือกเนี่ย ร้อยร้อยใส่รูบน อันนี้ร้อยเข้าไป แล้วก็มัดเอาไว้ เพื่อว่าเป็นตัวที่เราจะไปมัดติดกับเสาหรือว่าติดกับรั้วติดกับอะไรก็ได้นะฮะ ที่มันรู้สึกแข็งแรงและมั่นคงนะ หลังจากมัดเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาประกอบ เราต้องกะขนาดก่อน สมมติว่าเราใช้ลูกปืนอันนี้ ใส่ลงไป มันยังหลวมอยู่ เราก็อาจจะต้องเอาแหวนเสริม เราก็ต้องเสริมแหวนลงไป ต้องเสริมแหวนสี่ตัว เราก็ใส่ไปสองตัวก่อน แล้วก็ ใส่ พี วี ซี แล้วก็ ใส่ลูกปืน แล้วก็ใส่แหวน พี วี ซี ถ้านี้เราก็จะได้เห็นไหมฮะ มันไม่หลวมข้อแคก แล้วเวลาเราร้อยเชือกเชือกมันจะได้ไม่วิ่งตกร่องนะครับ ถ้ามันแน่นเกินไป เราก็ สามารถลดแหวนเหล็กที่รองด้านนอกออกสักตัวหนึ่ง มันก็จะทำให้มันหลวม หลวมนิดๆ มันทำให้ลื่นไหลนะฮะ ครับ อันนี้เราก็ลื่นไหลกว่ากันเยอะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว เชือกดึง ซึ่งเราตัดไป สามเมตรกว่าเนี่ย เราก็เอามาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วเสร็จแล้วเราก็จะผูกปมวัดเท่ากับ หนึ่งช่วงแขน แล้วก็พับกลับมาตรงนี้ แล้วก็เอาเชือกม้วนตัวเอง เชือกเนี่ยเป็นขนาดเขาเรียกว่าหกมิล สามเมตรหรือสามเมตรเศษๆ แค่นี้เราก็จะได้ปุ่มสำหรับเวลาดึง เราได้ อุปกรณ์ดึงเนี่ยเสร็จแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวคุณพ่อเขาก็จะแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากที่ออกกำลังกายด้วยเครื่องนี้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยได้ผลยังไงบ้างนะครับผม
ก็มาถึงอายุเจ็ดสิบห้าแล้ว เดี๋ยวขออ่านนะครับ ให้ความรู้สึกว่า ตอนนี้เรามาถึงที่มั่นสุดท้ายแล้ว ที่มั่นสุดท้ายของเราเนี่ยคือ ต้องมีสุขภาพที่ดี ช่วยตัวเองได้ ไม่เป็นภาระของผู้อื่น โดยว่าสุขภาพที่ดีนั้นไม่มีขายนะฮะ ต้องสร้างเอง เหมือนคำว่าบุญไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ด้วยเหตุดังกล่าว ก็จะมีคำกล่าวต่อมาว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนนั้นแลเป็นที่พึ่งของตนเอง จึงทำให้ผมต้องค้นหาวิธี ได้วิธีการออกกำลังกาย แบบที่ทำให้ดูนี้ และผมก็ได้ทำต่อเนื่องทุกวันอย่างมีวินัย มาได้สักหนึ่งเดือน ได้ผลการเปลี่ยนแปลงของชีวิตประจำวันหลายอย่างที่พัฒนาขึ้น เช่น การนอนหลับที่ดีขึ้น ปกติการนอนหลับกลางคืนอาจจะต้องตื่นถึงสี่ครั้ง ปัจจุบันนี้ ขึ้นมาปัสสาวะครั้งเดียว
ตอนเช้าเรารู้สึกยังไงรู้สึกสดชื่นขึ้นหรือว่ายังไง
โอ้แต่ละวันเนี่ยสดชื่นกว่าเก่าเยอะฮะ ขับถ่ายหรือว่าถ่ายหนักเนี่ย รู้สึกว่ามีกำลังแล้วก็ถ่ายได้ดีแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆก็รู้สึกพัฒนาดีขึ้น โดยมีปฏิกิริยาตอบโต้การทรงตัว ล้วนแล้วแต่ก้าวหน้าและดีขึ้นมีความมั่นใจก็เกิดความรู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากส่งต่อวิธีการและวิธีทำชุดออกกำลังกายนี้ให้แก่เพื่อนๆญาติมิตรทุกท่านแบ่งปันความสุขด้วยกันขณะเดียวกันก็หวังว่าทุกคนถ้าได้มีเครื่องมือนี้ก็ต้องมีวินัยที่จะออกกำลังกายนะครับได้ผลเป็นยังไงเราก็มาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
จริงๆผมก็เพิ่งจะออกมาใช้เครื่องเนี้ย ประมาณไม่เกินสัปดาห์ผลก็อาจจะยังน้อยอยู่นะครับผมแต่สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือว่าในเรื่องของตรงหัวไหล่ตรงเนี้ยครับผมมันสามารถที่จะขยับได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับผมคงต้องลองทำต่อไปแล้วดูว่าจะมีผลอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ
ครับ ก็คือการออกกำลังกายเช่นนี้ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับดังที่คุณหมอกายภาพหลายๆท่านที่ได้เมตตาออกมาชี้แจง เขาบอกว่าคนเราเนี่ยตอนเล็กวันเป็นเด็กอยู่เนี่ย กล้ามเนื้อได้ใช้ทุกอย่างเพราะว่าได้กระโดดโลดเต้นปีนป่ายคืบคลานพอเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องทำมาหากิน บางคนเป็นช่างก็นั่งอยู่กับโต๊ะนั่งทำคอมพิวเตอร์ทั้งวันก็ก้มหน้าหัวไหล่ก็ห่อ ทีนี้การออกกำลังกายเช่นนี้ไม่เน้นที่ออกแรงเยอะๆเน้นที่กระตุ้นกล้ามเนื้อมันเล็กๆที่ไม่ได้ใช้เนี่ยให้เกิดการฟื้นฟู มันเหมือนกับเป็นการหล่อลื่นนะครับ พวกเราก็ต้องช่วยกันค้นคว้าช่วยกันทำให้เกิด รูปธรรมซึ่งมันก็เป็นผลดีกับ ที่มั่นสุดท้ายของเรานะครับพอยืนแยกขาเสมอหัวไหล่แล้วให้เวลามือห้อยเนี่ยอยู่ระดับ เส้นกางเกงนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เริ่มต้น ดึงอย่างนี้ พร้อมกับ เหมือนกับเดินจ็อกกิ้ง เพื่อ warm warm up ไม่ต้องออกแรงเรื่อยๆนับไปห้าสิบที พอนับห้าสิบทีแล้วเราก็ขยับตัวออกมา ให้ดึงอยู่ในระดับราวนม เหยียดแขนไปข้างหน้าให้เต็มที่ระดับราวนมนะครับ พอห้าสิบทีเราก็ขึ้นมาระดับเสมอหัวไหล่ โดยกางศอกออกไป เราก็จะรู้สึกว่าเราต้องบิดตัวนะฮะเราบิดตัวบิดเอวบิดเข่า หลังจากเสมอหัวไหล่เนี่ยดึงไปสักห้าสิบครั้ง เราก็ยกแขนขึ้น แขนเกือบจะโดนหูแล้ว แล้วก็ ชักหมุนไปหมุนมา ระดับนี้มันก็จะทำให้ กล้ามเนื้อตรงหัวไหล่ กับ ลำคอ ได้ขยับเคลื่อนไหว ถ้าระดับหัวไหล่ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อหลัง สะบัก ต้นแขน ได้เคลื่อนไหว ถ้าระดับหัวนม มันก็ จะทำให้กล้ามเนื้อสันหลังนะฮะ ก็ได้ขยับขณะขยับ เราก็อาจจะแกว่งตัวไปด้วยก็ได้ แล้วก็ระดับ ขาล่าง แล้วก็ ลากไป เดินไป หรือว่าจะกระทืบเท้าเบาๆร่วมด้วยก็ได้ ซึ่งก็เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ผมก็ทำอยู่แบบนี้นะครับ ก็ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วทีหลังค่อยเพิ่มเติม นะครับ
คือผมว่าทุกคนรู้สึกแหละครับผมว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมไปตามวัยนะครับผมก็การที่เรามีโอกาสออกกำลังกายเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าได้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อบางอย่างที่เราอาจจะสูญเสียไปแล้วนะครับให้ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วทำให้ร่างกายของเราคล่องอ่าคล่องแคล่วขึ้นอยากจะให้ทุกคนลองดูวิธีการออกกำลังกายที่ปลอดภัยอยู่กับที่แล้วก็ทำได้ง่ายๆนะครับผม
ฮะแต่ไม่จำกัดที่นะในสวนก็ได้ข้างรั้วก็ได้ เอามัดรวมกันหลายๆอันแล้วก็ล้อมวงออกกำลังกายไปคุยไป
อืม
หรือว่าเปิดเพลงฟังไปก็ได้นะครับ
ผมก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้รับประโยชน์จากตรงคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ทางคุณพ่อผมก็อาจจะมีโครงการต่อไปก็เดี๋ยวจะมาในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมกับคุณพ่อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ